ประเด็นต่อมานะ กูรูสมชัยนะครับเตือนนะครับอันนี้เตือนเลยเรื่องหนี้ประเทศนะครับบอกว่ารัฐบาลจะหาเงินมาจากไหน 560,000 ล้านนะครับในการใช้เกี่ยวกับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตปรากฏว่าเราก็มาเช็คหนี้สาธารณะนะครับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับเช็คหนี้สาธารณะของไทยนะครับปัจจุบันมีเท่าไหร่กู้เพิ่มได้หรือไม่นะครับปรากฏว่าตัวเลขหนี้สาธารณะที่ถูกรายงานในปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่า 10.9 ล้านล้านบาทหรือว่าคิดเป็น 61.69 นะครับต่อ GDP นะครับโดยในงบประมาณปี 2566 เนี่ยรัฐบาลตั้งงบประมาณในการชำระเงินต้น ไว้ที่ 100,000 ล้านบาทถ้าเกิดว่าเอายอดนี้เป็นยอดมาตรฐานนะครับเท่ากับว่าเราจะใช้หนี้คืนเนี่ย แปลว่าต้องใช้เวลา109 ปีเลยนะอุ้มเท่ากับว่าเราต้องตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยประมาณอีกหนึ่งรอบ
โอ้
ก็จะใช้เงินต้นครบนะครับ ไม่นับดอกเบี้ยนะครับเพดานหนี้สาธารณะตอนนี้ถูกขยับโดยรัฐบาลประยุทธ์นะแต่ก่อนเนี่ย 60% ตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นห้ามเกิน 70% นะครับแปลว่าเรายังกู้ได้อีกมากนะครับกว่าจะชนเพดานหรือว่ากู้อีกประมาณ6ล้านล้านบาทนะครับ
ค่ะ ก็แต่ยิ่งกู้ก็ยิ่งเป็นหนี้นะคะการกู้เนี่ยยังทำได้แค่ควรเป็นการกู้เพื่อการลงทุนเพื่อไม่ให้เงินเนี่ยตอบแทนการลงทุนเพื่อมีความสามารถมาใช้หนี้ในอนาคตแต่หากรัฐบาลนี้บอกว่าจะกู้เงินรัฐวิสาหกิจมาแจกเพื่อรักษาคำพูดในการหาเสียงคงไม่ใช่การกู้เพื่อการลงทุนแล้วคนได้หน้าคือครม.ชุดนี้คนได้เงินคือประชาชนคนใช้หนี้คือลูกหลานในอนาคต ก็อย่างที่พี่เก่งบอกนะเราต้องใช้เวลาคืนต้องเท่าไหร่นะ109ปี
แล้วเราจะตายแล้วเกิดกี่รอบ
หนูน่าจะต้อง10กว่ารอบเลยหนูอะ
<laughs>
หนูเป็นคนดวงไม่แข็งไงพี่เก่งไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่
อ๋อเหรอ
หนูว่าหนูน่าจะเกิดเป็นอีก10กว่ารอบอะ
อ่ะก็เดี๋ยวว่ากันละกันนะก็ทำงานใช้ภาษีไป
แต่ งั้นแปลว่าหนูจะได้ทันใช้ใช่ไหมพี่เก่งทันใช้แต่ไม่ต้องไปใช้หนี้ไงทันใช้เงิน
ก็อาจารย์สมชัยบอกว่าครม.ได้หน้านะ
เออ
คนใช้เงินคือประชาชนแต่คนใช้หนี้เนี่ยคือลูกหลานในอนาคต
อุ้ยแล้วถ้าหนูไม่อยากให้ลูกหลานเรามาใช้หนูก็ต้องไม่มีลูกใช่ไหม
อ๋อถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเรารอดูต่อไปแล้วกันนะอันนี้จะว่าอย่างไรต่อไปนะครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับสำหรับ
ค่ะ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้